เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ วันนี้เราอยากจะบอกว่าที่ Tim Hortons น่ะ grilled cheese อร่อยมากหลายๆ
คือ
คนนะอาจจะคิดว่าร้านเนี้ยขายแค่กาแฟกับโดนัทแต่ไม่ใช่ค่ะเขามีอาหารขายด้วยที่เราอยากให้ทุกคนมาลองกินเลยก็คือ
ที่
grilled cheese กินคู่กับกาแฟนะ
ยิ่ง
ถูกต้องที่สุด save กดแชร์
กด
repost แล้วตามมาได้เลยถูกใจแน่นอนจริงป้าเมนู
เอาจริง
grilled cheese อันเนี้ยเราก็โดนพี่แบงค์ป้ายยามาอีกทีนางอ่ะไปกินมาก่อนแล้วมาเล่าให้เราฟังว่ามันอร่อยอย่างงู้นอร่อยอย่างนี้ความที่เราเป็นนักกินชีสตัวยงตัวใหญ่ก็เลยต้องไปตามระหว่างที่เรารอ
คือ ด้วย ระหว่าง
grilled cheese นะคะเราก็สั่งน้ำมากินกันก่อนชอบอันนี้มาก
เรา
caramel espresso ice cap
ส่วนพี่อัง
สั่งมาเป็น original espresso ice คือสองแก้วเนี้ยจะเป็นเมนูปั่นเหมือนกันอร่อยมากอะกาแฟเขาหอมๆละมุนละมุนขนาดเรากินกาแฟไม่เก่งยังชอบเลย
แคบ อร่อย ส่วนพี่แบงค์
กินเป็น maple cinnamon latte ที่นี่เขาดีนะ
กาแฟ
อร่อยแล้วที่ใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้100% แล้วจ้า
สม มา
grilled cheese เขาจะทำให้เราแบบใหม่ๆเลยนะควรจะได้กินแบบร้อนๆคือ
ทุก อันนี้
maple smoked ham grilled cheese sandwich เราได้มาคือชีสยืดมากแฮมที่อยู่ตรงกลางคือมาแบบจัดเต็มทุกอย่างพร้อมกันในคำเดียวอ่ะจะดีมากลงตัว
ที่เรา และ กินทุก อันนี้ Chicken Bacon Spinach Grilled Cheese Sandwich
ทุกคนไส้มาแบบจัดเต็มคอนเอยอกไก่เอยผักขมเอยแล้วก็ยังมีชีสอีกใครที่ชอบกินเห็ดทรัฟเฟิลต้องอันนี้ Truffle Mushroom Grilled Cheese Sandwich ไปคำแรกคือกลิ่นทรัฟเฟิลหอมขึ้นมาเลยสุดท้ายที่เราสั่งกันมาก็คือ
เบค ส่วน ทรัฟ กัด และอัน
Bacon Egg Mushroom Grilled Cheese Sandwich ความฉ่ำความแน่นของไส้แล้วขนมปังที่อยู่ด้านนอกเขาจะเอาขนมปังอ่ะไปย่างกับชีสด้วยด้านนอกมันจะมีความกรอบๆคนยาย
ดู ดิ เหมือน ทุก
grilled cheese เนี่ยอร่อยจริงเราชอบมากเลยว่าเลือกใช้วัตถุดิบที่คุณภาพแล้วยิ่งทำให้กินใหม่ๆอ่ะมันยิ่งอร่อยกินนะคะก็ไปได้เลยที่
รู้ ใครที่อยาก
Tim Hortons ทุกสาขา
ทั้ง16
สาขาในกรุงเทพแล้วก็ภูเก็ตใครที่จะไปกินตามนะคะ
ใคร
เอาคลิปนี้ไปโชว์หน้าร้านด้วยเพราะว่าจะได้ส่วนลดติดตามกดไลค์กด
กด
save กดแชร์ repost แท็กชวนเพื่อนแล้วไปกินกัน